ครับผมสวัสดีครับผมคือเก่าครับพี่น้องมาพบกับบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมอยู่ที่ตลาดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้จังหวะ หลังจากเลิกงานนะครับพี่น้องอาชีพเสริมครับพี่น้องเนี่ย โอ้ฝนฟ้าบ่ดีครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศบ่ดีพ่อค้าแม่ขายกันหน่อยเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ร้านก็บ่เต็มนะครับผม เนี่ยบ่าวโน่ตั้งร้านแรกอยู่พุ่นนะครับผมร้านแรก ตั้งอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องเราสิไปตั้งร้านสองนะครับผมร้านสองอยู่อีกซอยหนึ่งนะครับผมอยู่ในตลาดเดียวกันครับผมสองสาขา นี่ก็พามาเมืองบรรยากาศนะครับ พี่น้อง ต้องกับเป็นคือยังหนาทีเขาคือเก่านั่นแหละพี่น้องคล้ายๆเป็นหน้าที่เขาต้องมาตั้งครับพี่น้อง ครับผมได้ที่ประจำแล้วก็ต้องมาตั้งนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศเลย เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเนี่ย ประมาณ4:30นะครับ พี่น้อง4:30ลูกค้าก็บ่ทันได้มาย่างดอกร้านค้าก็ตั้งบ่ทันแล้วตอนนี้ฝนกำลังมานะครับ ผมเมืองจากเรดาร์นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโน่พามาเมืองบรรยากาศรอบๆเลย ครับผมเมืองไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องเนี่ย บรรยากาศ
ทำอะไร ไม่ต้องถ่ายหรอกบรรยากาศนะ
ไม่ดีเลย ไป นี่เลย ส่วนฟังผมมันก็ตั้งแล้วพี่น้อง อีกร้านหนึ่งก็ ว่างของไว้พุ่นแล้ว ว่างของเหลือแต่ตั้งอย่างเดียวครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็นมันมีหลายซอยนะครับผม อยู่ที่นินจาอมตะชลบุรี โอ้ยปวด ไป เนี่ยพามาเมืองบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง ไป
หนูสตาร์ทรถเก๋งไว้ไปดูหนังจนกลับมารถยังสตาร์ทอยู่เลย
เนี่ยพี่น้องมาเลยมาเลยพี่ล่ะ โอ้ย กราบมาท่านล่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตั้งเลยรีบเลยเดี๋ยวไม่ได้ตั้ง
เห็นเปล่าพี่กิตวางลอกเลยวางลอกเลย วางลอกเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ตะกร้าอย่างเดียวเลย
นี่ครับ สวัสดีทักทายครับผมครับผมนี่แหละอันนี้ร้านสาขาสอง แค่6 เมตรครับพี่น้องไป จะได้ตั้งต่อครับผมกับสวัสดีครับผมคลิปนี้เราจะได้ตั้งร้านกันนะครับผม